ฟังเนี่ยมันจะมีก่อนปอบเมียก็ปอบเมียแล้วไปหาปลาเลย
ไอ้ สวัสดีจ้า
จะไปหาปลาปุ๊บพ่อหาปลานี่สิพ่อได้ไปบ้างเอาปลา
โอ้ย ยินข่าวว่าหมานเรียกหมานเบอร์
ระวังของสายไฟนะผู้ถือกล้อง
นั่นนี่สิเอาปลาไปหาเมียก่อนในขาดดีๆเนี่ย
ง่ายหลังถึงเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ไปหาปลามามาพอผู้สาว
ชอชอชอ
มาพอผู้สาวสิลงไปเมียของของอ่ะจะอยู่ในสุดงามๆนี่แม่ลูกเข้าใจไหม
เมื่ออ่า เมื่อยูทูบเบอร์ใหม่
เออ
ยูทูบเบอร์มือใหม่เสือ
เออเมื่อ
มือยูทูบเบอร์ใหม่พะนะ
มีแต่อยากเว้า
สุดยอดอาจารย์อาจารย์โบ้ได้เนี่ย
เก่งมากอาจารย์การชัย
เดือนนี้เดือนนี้พักแล้ว
มืออย่ามาพักครับ
ได้ยักคลิปมื้อนี่
ได้ห้าคลิปเอง
พี่ใช้คำว่า
ได้น้อย
ห้าคลิปเอง
ห้าคลิปเองปกติต้องแปด
หาคลิป
คู่จิ้นมันทายกันพี่น้อง
ป้าพี่น้อง
ปกติต้องแปด
ยายคุณยายถ่ายคุณตา
ตอนนี้เขากำลังโซกันอยู่นะ เขากำลังโซกันอยู่
โซโลกโซวาดกันระวังของสายไฟด้วยแม่เด้อ
ระวังหงายหลัง
ระวังปีนท้องนะ
อ่าทุ่มเทเต็มที่ค่ะหงายก็ไม่
บ่ได้เป็น
อ๋อ
เป็นไรค่ะ
ระวังให้ก็นักแสดงหนังบู๊คุณตัวนี้
บาดเจ็บเดี๋ยวก็ทายา
เป็นเป็นคำคมบ่หรือจากไหนมีต่อบ่นี่
ว่าในไหนจะคลิปอยู่
คือจังซี่
ใช่เลยบ่แม่ เบิ่งแล้วถือหาถือหาถือแล้วคือสิไปสิไปแย่ไข่มดแดงนี่เด้
เรื่อยๆ แง่ไข่มดแดงมัน ผู้เฒ่าเนาะคันจับ
บ่เฒ่าดอกอย่าว่าเฒ่าหลาย
กล้องไรแบบปวดแขน
ตรวจสอบ
บ่เฒ่า
ก็เลยหาขามันมา
เข้าใจเราห้องไป
ระวังแต่ของสายไฟเพิ่นลง
โชว์ที่ออกเป็นเป็นแค่มันเป็นสี่เนาะ
ทำไมไม่ว่าเรารอตรวจสอบ
แต่นี่เราต้องไปเนาะ
ที่ของสายไฟโอ้
จริงๆในเรื่องมันบ่แต่ว่ามันคือเวอร์ชัน
พี่ลาสวัสดีจ้า ไปซ้ายนั่น
พ่อก็ข้ามในที่แรกเลยแต่มันเอาแบบนี้เออผู้เป็นเรียนเอาแบบนี้
บรรยากาศการซ้อมนะคะ อันนี้ก็
เครื่องบ่เปิดพี่
คนสวย กำลังซ้อม แบบขมักเขม้น
เข้าใจจะโลกมันแดงใหม่ๆแต่พ่ออันนี้ตัวก็คิดเบิ่งได้ลูกอันสิเขียนได้แต่ละครว่าเป็นนางสิว่าเขียนนี่มันต้องสมมุตินั่งเข้าไปในใส่อารมณ์นางใส่อารมณ์ความคิดหรอกมันจังไปมันสิไปได้อัตโนมัติได้บัดนี้กันเฮาเข้าไปในเนื้อหา
สมมติว่าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนข้ามแล้วบอกว่า คือ
ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าหนูมาพ้อเขาแล้วหนูเห็นร่างเขาร่างเขาเลยแล้วหนูนัดเขาไป ไปเด้อไปเด้อไปไปเลือกคู่ หนูว่ามัน
คือคืออย่างที่พ่อจะบอกจะฟังว่าโอเคล่ะนั่นคือความรู้สึกของเฮานั่นคือผู้อื่นเป็นเหรียญมานั่นคือวรรณคดีมันบ่คือเฮาเล่นเลยบ่คือที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่แต่ว่าพ่อก็ออกตัวไปในตัวภาพของพ่อนี่คือเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเห็นบ่ล่ะเป็นเวอร์ชันสาวน้อยเพชรมันอาจสิขัดความรู้สึกเฮา เออแต่ว่าเมื่อต้องการสั่นพ่อก็เฮ็ดได้วันนี้เมื่อพ่อเฮ็ดแล้วมุโตติทองก่อนพังบ่อันนั้นนี่พ่อพ่อถึงได้สิมามาถามพ่อนี่ เปลี่ยน มันสิเป็นลักษณะมาบอกกันซื่อๆนี่แหล้วบัดนี้ เขาเสียเปรียบกับพูด
เอาสิซัพพอร์ตเพราะว่ามันมันมันสิทำให้ พิธี
คืออรรถรสมันเสียไปแล้วล่ะแน่นอนมันก็
แมนแต่ว่าหนูก็บ่อยากให้มันเสียอรรถรสตรงนั้นไปอีหลีเพราะว่ามันเกิด มันเป็นคุณค่าที่ควรดำรงต่อเท่าแบบ
บรรยากาศในการซ้อมพี่น้อง
คือเรื่องนี่มันเป็นเรื่อง
เปลี่ยน
คร่าวๆคร่าวๆเรื่อง
วรรณคดีที่ทุกคนได้อ่านได้เรียนได้รับรู้มันจะเป็นเด็กน้อยเลยนะ
สังทอง
แมนค่ะ
แม่นแม่นทุกคนเข้าใจว่ามัน
รจนา
มันเป็นแบบนี้แล้ว
ว่ามันต้องเป็นว่ามันต้องเป็นฉาก
สังทองเงาะ
มันก็
นี้นี่
ป่า
ต้องไปแบบของเขา
นี่นี่นี่
แมน
แม่น
แต่ว่าเขามาเห็นแบบ
แต่
กำลัง
นี้มันก็เลยขัดความ
อ่า
มันขัดมันขัดเราแบบ
รู้สึก มันบ่แม่นเขาเถียงเลยล่ะ
คร่าวๆ ในแต่ละฉากนะคะ
ทีนี้ทีนี้พอคนดูดูเราอ่ะพอ
เออ
มันภาพมันออกไปอ่ะ กระแสที่โจมโจมตีมันอาจจะมีมากกว่าซึ่งผมคิดว่าการเล่น
อันนี้ก็คือลุงนภาแม่พญาของเรา แล้วก็รองลงมาก็สุสายใยแล้วก็น้องจิม
ไปตามขั้นล่องเนี่ย แล้วมันขึ้นกับคุยกับไอโจเนาะอันนี้อันนี้เขาอ้างไอโจไม่ได้ว่าบอกเราว่า
น้องปันปัน
คือเราก็อยากให้
น้องชมพู่
เอาตามที่เป็น
อืม
แบบแบบที่เล่นตามเรื่อง
เฮาเฮาสิไปแก้เขาบ่ได้คือจั่ง
แล้วก็น้องแอน
แมนค่ะ
คือจั่งรามเกียรติ์จั่งซี้ค่ะเราสิตัดหน้าตัดหลังบ่ได้จั่งซี้แหมค่ะ
เพราะว่า แมนค่ะพอเราเรามือขึ้น
มันเป็นวรรณคดี
แมนพอเรามันก็สิ
มันบ่คือเขามีคมนี่นิทานกับมีคม
คือ คือเราอะก็บ่สามารถไปอธิบายให้เขาได้เนาะค่ะว่าเราสิเฮ็ดใหม่จั่งซี้แหมแม่น
แม่นบ่มีเวลาอธิบาย
ส่วน
แม่น
เลยล่ะ
ส่วนอันก่อนล่ำอ่ะเราบอกว่าเราบ่ได้ซีเรียสหรือว่าว่ามันต้องล่ำตามเรื่องก็มันสิเว้ากันซื่อๆก็ได้
มันอันนี้พ่อก็เห็นด้วยคือหมู่ตัวเว้าพ่อหยังว่าติ คือเฮาหนึ่งเฮาบ่มีคำอธิบายบัดนี้พ่อเป็นผู้เขียนก่อนพ่อรู้ภาพคนฟังหูจักว่าเขียนไผหูจักว่าผู้ใดเขียนวันนี้พอนี้ผมเป็นบ้าสิจะมาเขียนเรื่องแบบนี้ทันทีเลยเด้ มันมีผลกระทบมาเลยเด้
เพราะฉะนั้นเขาเอาตามเรื่องที่เขาเรียนซัพพอร์ตเนาะหรือว่าตามเรื่องมัน
เอาบัดนี้เอาบัดนี้ผู้ว่าสิตัดตรงนี้เขาสิตัดไปไหนเอาบ่ทุกฟังสิได้แก้
กะ
จริงจริงๆบ่บ่ได้มีบ่ได้มีแก้ก่อนค่ะพ่อ
ว่าต้องบ่ได้แก่แต่ว่าแค่เขาว่าเห็นแค่คนนี้ว่าต้องตอบว่านัดไปแค่ว่านัด
แค่หนูเห็นล่ะหนูเห็นหนูเอออยู่อยู่ในฉากหนูเห็นหนูเห็นเขาแต่แต่หนูก็ไม่ได้คิดว่า
เห็น ค่ะ
หนูหนูหนูบ่ได้แบบ เขามาเขา
บ่บ่บ่ได้ว่าว่า
เหมือนเหมือนเขามาจีบเราก็จริงแต่เราก็ไม่ได้อะไรยังไม่
มันจริงแล้วแต่ไม่รู้สึกเกรงกลัวเขาเราไม่ได้กลัวเขาเราก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้รู้สึกอะไรจนจนมามันแบบมาเลือกคู่แล้วแบบมันก็มีตัวสีเลือกไหมค่ะณณมื้อนั้นก็คือ
ง่วงนอนเหรอคะ พระเอกวิทย์
สวัสดีคุณพ่อ
กับพระเอกเข็มพี่น้อง
ค่ะก็ไม่ ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ไม่ได้แสดงออกอะไรแต่ว่าให้เงาะเนี่ยเกี่ยวเลยเพราะเพิ่นเพิ่นอันนี้ก่อนก่อน
แม่ติมกับหารเป็นยูทูบเบอร์คนใหม่เด้อ ถ่ายก็บ่ค่อยเก่งดอก
พ่อก็เขียนแบบออกมา
แต่แต่ออกสิค่ะพอ
ฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
เอาของแอน
ในช่องของอ่า
เอาอันที่ว่านัดพ่อ
ติ๋มกุสุมา Official นะคะ
ออกก็ได้แอนล่ำได้อยู่
คันเห็นก็กดติดตามให้นำแน่
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยมันโอเคพ่อตอนต้นๆมันโอเคแต่ว่าคันนี้ใจให้ไปหาอยู่รจนาอยู่ว่าไง ว่าขึ้นมาแต่ว่าอันเนี้ยช่วงเนี้ยมันมันมันอาจจะแบบขัดขัด
ช่วงต้นได้ใช่ไหม
แมนค่ะช่วงต้นได้ครับพ่อบ่บ่เป็นปัญหาครับแต่ว่าช่วงช่วงที่ว่ามันจะเป็นแบบว่าอันนั้นไหม
อันพอพอพอสิจัดงานอภิเษก
ที่ใจกับหน้า แมน คือเบาเราจะหน้าเห็นเห็นลูกแต่ว่าเอามาเห็นกันได้ก่อนได้อยู่
มันก็บ่รู้ว่าสิใส่ความรู้สึกใดเพราะว่าเราเรามาเฮ็ดให้มันเห็นกันก่อน
อ๋อนั่นนี่ล่ะมันก็
แต่จริงๆมันมันน่าจะว้าวว้าวตั้งแต่เห็นทีแรกคือแบบคือเห็นเขา
แล้วพอพอพอ
เอาเป็นมาเดี๋ยวพ่อตัดตัวนี้เราต่อพระคำไม่ก็ได้
ตั้งมือแล้ว
ใช่
นะไม่ต้องให้เป็นการนัดนะใช่ไหม
เอาเข้ามาเองก็ไปแปลไป
โอเค
เอาเอาแค่มองเดียวอีหลีพอทีแล้วก็ขึ้นตามเลยเลย
อ่ะบ่รู้
คือต้นต้นนี้ได้ เดี๋ยวบินเซลบ่ขึ้นมาจบเราก็ตัดตัวนี้เป็นคำใหม่ คือปฏิเสธอย่างเดียวว่า
น้องแก้ม สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แก้มสกาวเดือน
กาวเดินค่ะ
ลูกเก่าลูกเก่ามาพ้อกันกับแม่เก่า <laughs> บ่แม่นแม่ใหม่แม่เก่ากับลูกเก่า
ไปคู่กินโค้กเขาปะ
โอเค พระเอกต้นวิมลชัยสวัสดีจ้า
ได้แม่
มีคนติดตามหลายปานใดล่ะเนาะพระเอกต้นนี่เนาะ
เจ็ดพันสิบแปดพันแล้วครับ
ป๊าดโธ่
ของให้แม่ได้เท่าใดแล้วครับ
บ่ทันได้เบิ่งอยู่
ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้
โอ้ยหัวแต่ได้คลิปนี่ล่ะบ่ทันได้ถ่ายมื้อเช้าก็จะถ่ายเอาไผ
เอามือจะสองสามคลิปได้แม่
ว่าสิถ่ายอั่นเอาผู้เขาเจ้ามาก่อสร้างอยู่มื้อเช้านี่ก็คือสิโพด
ได้กระทายไปแล้ว
เออถ่ายไปเรื่อยๆชั่วค่ำก็สิได้ประมาณสามคลิป
ครับทายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็ติดตามดอกครับแม่
กินข้าวไปลูกกินข้าวแล้วบ่
กินแล้วครับ มื้อหนึ่งกินเทื่อเดียว
อืม
ถ้ามื้อแลงก็ช่วงคันหิวแหน่ก็ดึกๆพู้นล่ะแม่จั่งกินอีก
ดึกๆอีกเนาะ
นอนดึกตื่น
อันฝากพระเอกต้นวิมลชัยในเด้อพี่น้องกดติดตามแล้วนำแน่กดติดตามอีแม่นำแม่ติ๋มกุสุมาติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official
ครับฝาก
บริษัทเดียวกัน
ฝากช่องนำอีแม่นำเด้อพี่น้องเอฟ
ฝากช่อง แม่นเห็นก็กดให้นำแน่
ซี อีแม่ติ๋มนำครับ ฝากต้นวิมลชัย Official อ้อ ต้นวิมลชัยลำเพลิน Official นำครับ
เออนำกันนำกันแม่ลูกอยู่นำกันขอบคุณนะคะ
ครับ
พี่เป้าสวัสดีค่ะ
มันสิไปเหี่ยวอย่างมันหนังอยู่
เอามันเลยแต่มัน
<laughs> โปะไฮ
เฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยังอยู่
เปล่าไม่พูดอะไรพูดเรื่องผู้ชาย
เอาเหรอ
คันสังเกตเบิ่งว่า
พูดกับชะนีแก่บ้างไม่ได้เหรอ
ไว้
สังเกตเบิ่งว่าคันเว้าค่อยค่อยแล้วหัวแรงแรงนี่แม่นว่าบ่ฮู้คน
เออ
สิ่งตากระเทยสิเวลากระเทยสิสิทักกันแบบเบิ่งนินทาคนนั้นหรือว่าบอกให้เบิ่งคนนั้นสิส่งสิแบบเนี้ย
อืมอืมรู้กันรู้กันบ่เพิ่นน่ะเบิ่งคิวเพิ่นเบ้ย
สิแหม เพราะแอปยังไงก็แอปไม่อยู่หรอกเพราะอยู่หน้ากล้องกล้องเป็นประมาณร้อยตัวอยู่เนี่ย
ใช่ไหม แล้วแล้วภาษาที่เขาพูดกันเขาพูดยังไงแบบภาษาเกย์ภาษากระเทยอะไรประมาณนี้
พระราสูนี่เหรอ
ผู้ชายชูยไง
แปลว่า
ผู้ชาย
อ๋อเหรอ
ลาชูลีนูเล่าทู่อย่างงี้
ถ้าแม่นชะนีนี่คือหมดสิทธิ์บ่รู้เรื่องเลยแม่นบ่
เออก็รู้ไงแม่
แปลคำนี้ก่อน ลาลาสูนี่นู่นนี่
ลาชูลีนูเล่าทู่
พี่น้องฟังภาษาเขาเจ้าเว้า
แปลว่า
คือว่าผู้หญิงน่ารัก
<laughs> น่ารักเด้พี่น้องพระเอกอันน้องเปาพี่เปาพี่เปาแม่ติ๋มเอิ้นเลาว่าพี่เปาพี่เปาน่ารัก
พี่เปาก็เอิ้นว่าแม่ติ๋มว่าเพื่อนติ๋ม
เพื่อนติ๋มเวลาแบบ
เอาสิสิลงให้บอกคำคม
จุ๊บจิ๊บอะไรกันเราก็เพื่อนติ๋
เพื่อนติ๋ม
เอาสิน้องครูน้อง
มเออ
บ่ได้
เอาเป็นว่าหลังจากไอ้
บ่เว้าในที่นี้บ่แม่นว่าปีนเกลียวหรือหยังเดะเว้าให้เกียรติกันก็ถือว่าเว้าเล่นหยอกกันเนาะแม่เนาะ
พวกสาวทั้งหกเนี่ยสิมาชิงสวงออกไปเลยแล้วก็หายไป
ก็หยอกกันแม่
ถ้าบ่ฮักก็คือ
พอหายไป
บางครั้ง
บ่หยอกเนาะแม่เนาะ
ปุ๊บ
บางครั้งแม่ก็เป็นเพื่อนของลูกได้เหมือนกัน
แล้วก็กล่าวพวกทหารทหาร
ใช่
แม่ติ๋มเป็นได้ทุกอย่างจ้
โอ้เงาะ
นี่แหละแม่สองพัน
า
เงาะเปิดตัวแต่
ยี่สิบเอ็ด
น่ารักที่สุด
ว่าเหรียญอยู่หน้าเวทีบานี้ทหารออกมาเลย
แม่ติ๋มก็น่ารัก พี่เปาก็น่ารักเหมือนกัน
เออพวกอยู่น้ำกันละเขาอยู่น้ำกันชุดนี้อยู่น้ำกัน
คนติดตามแม่เท่าไหร่แล้ว
บานี้ทหารมาอีกนะครับ
คนติดตามตอนนี้ประมาณห้าหกร้อยเนี่ยแหละบอสเรายังบ่แชร์ให้เลย
ใช่
อ๋อเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น
แล้วก็ขึ้น
เอออยู่น้ำกัน
ขยันเฮ็ดไปขยันฝากช่องไป
เรื่อยๆใจเย็นๆ
ทหารวันนี้ก็จะประกาศว่าสิ
แล้วมันก็ขึ้นแม่แม่เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆมันก็ขึ้นเอง
ให้ทหารนี่ว่า
ก็สิอยู่นำกำลังใจจากพี่จากน้องนี่ล่ะคันเห็นกะ
เมื่อสาวทั้งหกลูกของ เอ่อเจ้าป่าคนทั้งหกเนี่ยเพิ่นได้ครูแล้ว
ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official คันเห็นกะ
เพิ่นให้มาหาคนใหม่รจนาประมาณเลือกผู้นี้
กดอ่า subscribe ให้นำแน่กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณหลายๆในทุกกำลังใจกันแล้วกันเพราะว่า
ก็เลยก็ได้นี่มีผู้เดียวเดียวผู้เดียวเนี่ยมาบอกผู้เดียวจังเอาเลย บ่บ่ต้องให้ว่าไม่กี่คนออกไปเลยบัดนี้
พี่น้องสิอยู่อ่าต่างประเทศ หรือว่าอยู่
หมู่บ้านฉันก็ไปดมเขาไปหอมแก้มเขา
อ่า ที่ทำงานหรือเมืองไทยเฮานี่ล่ะ
ฉันอยากแป๊บๆหนึ่งฉันก็ไปหอมแก้มเขา
ถ่าอยู่เด้อแม่ติ๋มถ่าอยู่
หมู่บ้านนี่ฉันกับยางมาฉันก็มากอดดม
ทหารนั่นหลอกออกไป
โอเคนะคะ อ่า
ฉันสั่นบ่ค่าหยังปานนี้ไปแต่โดนแล้ว
เอาสิดีว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้กล้วยอยู่นี่ทหารออกมาให้มาบอกกับเด็กน้อยเนี่ยกล้วยก่อนเขาก็มาว่า
รอคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ติ๋มก็สิถ่ายลงเรื่อยๆมื้อนี้ว่าแต่ได้คลิปเดียวนะคะขอบคุณค่ะ
น้ำเสาะหินทุกวันหินมันยัง
วันนี้จะมาบอก